องุ่นบ้านจักรนารายณ์สวัสดีครับ แจ็คมาวันนี้พามารู้จัก องุ่นป่าครับ สำหรับแจ็คแล้ว ขอแบ่งเป็นสามหมวดนะครับ นะเพื่อผล การศึกษาด้วยกันอย่างระยะยาวนะครับผม องุ่นป่าเนี่ยเขาอยู่ด้านล่างครับ ก็เป็นตอป่า นี่ฮะ นี่ใบเขาแบบนี้นะครับ มีลูก อันนี้เรียกว่ามีดอกก่อนแล้วกันเนาะ มีดอกองุ่นป่า นะครับผม นี่ องุ่นสายพันธุ์ต่างประเทศ นะครับ ดอกก็แบบนี้ นะฮะอ่าดอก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  นี่ดอกเขาแบบนี้นะครับผม นี่ครับดอก มีดอกแล้วก็มีลูกครับ มีลูกแบบนี้ครับ อ่ะ คร่าวๆก่อนทำไมแจ็คถึงต้องแบ่งเป็น สาม หมวดนะครับผมอ่ะองุ่นป่าแจ็คเรียกว่าองุ่นเปรี้ยว นะ องุ่นสายพันธุ์ต่างประเทศแจ็คเรียกว่าองุ่นหวาน นะครับส่วนองุ่นอีกประเภทหนึ่ง นะครับ ที่ต้องใช้พื้นที่ปลูกเยอะๆเลยเยอะกว่านี้อีกนะครับผม ก็จะเป็นองุ่น สำหรับไว้หมักทำไวน์ครับ แจ็คเรียกว่าองุ่นฝาดนะครับ องุ่นเปรี้ยว องุ่นหวานแล้วก็นู่นนะฮะ แปลงใหญ่ๆก็คือองุ่นฝาด นะครับ เปรี้ยว หวานฝาด นะครับผม ฝาดมันก็ ฝาดนิดหน่อยครับ หวานก็เยอะกว่าด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าเพื่อ การศึกษาในระยะยาวนะครับ นะจะได้เรียกกันให้ ตรงว่าอ๋อ ฝาดเนี่ยไว้ทำไวน์นั่นเองนะครับผมขอจัดหมวดสามหมวดอย่างนี้นะ สำหรับ ผู้ติดตามของแจ็คนะครับผมจะได้รู้กันว่าอ๋อ คืออะไรเป็นมาอย่างไรนะครับ ทีนี้ ไอ้เจ้าองุ่นเปรี้ยวเนี่ย ปกติก็สมควรกับการเด็ดทิ้งแล้วล่ะครับแต่ว่าแจ็คเก็บไว้ให้เป็นการศึกษานะครับ ศึกษายังไง เนี่ยฮะก็ ด้านล่างเนี่ยฮะ เป็นองุ่น ป่านะครับที่ผลเนี่ย มีรสเปรี้ยวนะครับแบบนั้น นะครับ เขาเนี่ย รากฐานแข็งแรง นะครับแข็งแรง นะครับแล้วก็เดิน รากเนี่ยจะออกเยอะกว่านะครับก็ถือว่าเป็นฐานรากนั่นเอง ส่วนด้านบนเนี่ยติดตาแล้วโตขึ้นไปเนี่ยคือองุ่นสายพันธุ์ต่างประเทศครับ ครับเป็นแบบนี้นะครับเราจะติดตาสายพันธุ์ประเทศอะไร เราก็คัดสรรมาเหมือนที่แจ็คมีเนี่ย นะครับ ทั้งหมดห้าสิบสายพันธุ์ลิลลี่เอ่ย ทัฟฟี่เอ่ยสกัดคาเอ่ยจากประเทศอะไรก็สุดแล้วแต่ นะครับก็ เล่าสู่กันฟังนะครับผมว่าสายพันธุ์องุ่นแจ็คขอแบ่งเป็นสามหมวดนะครับผมนะองุ่นเปรี้ยวเนี่ยฮะองุ่นเปรี้ยว ดูดอกเขาองุ่นเปรี้ยวนะครับผมองุ่นหวานนะครับ ดูดอกเขานะครับ แล้วเดี๋ยวในอนาคตจะพาไปชมองุ่นฝาดแจ็คก็มารายงานเรื่องของเกี่ยวกับองุ่นเนาะครับก็เล่าสู่กันฟังครับองุ่นบ้านจักรนารายณ์สวัสดีครับ